อนนะประนมก้มกราบไหว้หญิงและชายที่ได้ฟังกลอนจงยับยั้ง ฟังฉันก่อนจะขออวยพรท่านผู้ฟัง
อ๋ออ๋อ
ดูวิดีโอดู
อ๋อ
ดูวิดีโอซีดีอะไรก็แหมเปิดฟังแล้วก็ให้พรไปซะก่อน
ดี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 
เออเธอมีซอนะจ๊ะ
มีซอสีสีไหม
แหมฉันน่าจะเอาหัวเธอที่เป็นกะโหลก แล้วลองไหนได้มาเทียบเสียงดูสิ เนี่ย
น้อยอย่างมึงต้องตีแฉแล้วไม่ไหวแล้วชิงอ่ะมันไม่เข้ากับมึงแล้วล่ะ
เออเออเธอเธอค่อยๆไปงั้น เออมึงเอมึง
อืม
ผมมึงมึง
อืม เฮ้ยก็พ่อแม่มึงแหละไอ้น้อยอันเดียวกันนั่นแหละที่เขาด่าอยู่เนี่ย
ก่อนนะประนม ก้มกราบไหว้ หญิงและชายที่ได้ฟังกลอนจงยับยั้ง ฟังฉันก่อนจะขออวยพรท่านที่ฟังจะกล่าวเป็นกลอนเป็นพรฝากไว้เมื่อท่านจะคิดอะไรให้ได้ดังหวังให้ เออ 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 เออ
เหนื่อยนะเนี่ย แกจะร้องแกก็ร้องไปที่พี่แม่แม่พี่ก็เอาพี่หรือแม่ดีวะเนี่ย เอาแม่แล้วกันนะนะ
อายุวันนะให้สุขค่ะพลัง ให้พร้อมพลังเพิ่มพูนทวี ให้ปรากฏลาภยศสมบัติให้แจ่มจำรัดนะไปได้รัดสมีขอให้ทาวรดังพรทั้งสี่มิได้มีนะเจ็บไข้โรคาจะค้าจะขายกำไรงอกงามให้สมดังความนะมุ่งปรารถนา ที่ทำสวน และทำนาถ้าทำการค้าให้เกิดผลกำไรท่านทำราชการขอให้งานได้เลื่อนให้ขึ้นเงินเดือนสมดังมุ่งหมายให้ความเป็นอยู่ สุขสบายนะความเจ็บความไข้จะได้รบกวน ให้ใหญ่โต โออาตึกรามหรูหราขอให้มีนาและสวนให้งามสง่าหน้าตายี่ยวนให้มีสัดส่วนละออเอี่ยมสำอางให้สุขโข สุขีนะอยู่ในพรทั้งสี่ไม่มีขัดขวางให้คนรู้จักร้องทักทุกทางให้สมกับดังนะคำที่ให้พรอายุยืนยาวขอให้เป็นเจ้าเป็นนายมีคนรับใช้และดูสร้อนเวลาหน้าหนาวมีคนมาเฝ้าออดอ้อนเวลาหน้าร้อนขอให้ได้นอนห้องแอร์
แจ๋วมากเลยแม่
อวยพรท่านผู้ชมเสร็จสับ
อ้าว ยังไม่จบอีกแล้ว
ยังไม่จบ
โอ้ยชักแม่ร้องนี่ผมชักมันจริงๆเลย
อวย ชักนะ
ชัก
ชักไอ้นี่มันหรือชักมัน
ชักมัน พ่อชักหอยละ
อวยพรท่านผู้ชมเสร็จสับ ก็เลยย้อนกลับมาให้พรกับพวกลำตัดเทพลงไปนั่งฟังให้ชัดๆเจ้าหกตัวนักลำตัดฉันจะให้พร จะขออวยพรให้พวกผู้ชายลำตัดให้ไร้สมบัติ พัดสถานให้มันล้มละลายลงวายปราณจะไปเล่นงานก็ขอให้ถูกตัดเงินหนทางที่ไป ให้ไกลลำบากนะให้มันเกิดยุ่งยากละหกละเหินไม่มีทางรถยนต์ให้มีแต่หนทางเดินลำบากเหลือเกินนะถึงกับต้องทิ้งงานมีเมียก็ขอให้เมียมีชู้ เจ้าเทพมีเมียก็ขอให้เมียมีชู้มันจะเลี้ยงหมูให้กลายเป็นห่านนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้ตายหมดทั้งบ้านเลี้ยงสัตว์เดรัจฉานให้เป็นข้าข้าวสาร เลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้ตายหมดทั้งบ้านเลี้ยงสัตว์เดรัจฉานมันค้าข้าวสารก็ขอให้มันขายไม่ดีมันมีลูกชายขอให้เป็นจิโกลูกสาวคนโต ให้เป็นจิกี เจ้าเทพมีเมียก็ขอให้เมียมันเป็นกะหรี่มือมา
พ่อดูดิ เมียใคร
เป็นอะไร
เป็นเป็นแม่สี
แม่ค้าแม่ค้าขายข้าวแกงก็เห็นบอกว่าไอ้ตอนนี้ไอ้นี่ไอ้ข้าวสารกิจการข้าวสารไม่ดีเห็นว่าจะเปิดร้านอาหารไม่ใช่หรือ
ไม่มีเลย อย่ามันก็ มีกากาด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ร้านอาหาร
อาหารมันต้องมีกาเหรอกา
แกงแกง แกงกะหรี่
แกงกะหรี่ไงพี่เทพ
โอ้กันกันเลย
แกงกะหรี่อ่ะ
เออลูกผมเพี้ยนนั่งพ่อ
เออ แกจะมีเมียก็ขอให้เมียเป็นกะหรี่มือไม้
เป็นอะไรนะ
จะ มีเมียก็ขอให้เมียแกโซพี มีของดีให้มันหงิกงอขอให้พวกเองเป็นฝีเข้ามาม่วงเป็นดอกนะเป็นดวงที่ตามซอกคอขาแข้งถลอกออกดอกเข้าคอมือเงกมืองอเดินยักแย่ยักยัน นั่นแหละเอ็งรับเอาไปสามวันเจริญเดินไม่ไหว
เทพมีเมียก็ขอให้เมียเป็นกะหรี่ถ้าอย่างนั้นก็ดีมึงจะได้เป็นแมงดา
สาม
<coughs> แมงดาถ้ากูไปหามึงต้องให้กูฟรีฟรี
ได้กำไรอีกเนาะที่พ่อถามจริงพ่อตดอีกเปล่าเนี่ย
เอา ไอ้เกี่ยวไอ้หาเรื่อง